เก่าบ่แนะนำเพราะว่าตอนใส่มันใส่ได้แต่ตอนใช้มันจะเจ็บ ครับผม
สวัสดีชาวโลก วันนี้ก็ผมจะพามาเที่ยวตลาดหนองฮ่อนะครับ เป็นตลาดวินเทจของเชียงใหม่ฮะ มีเสาร์อาทิตย์ วันนี้ผมก็ตั้งใจมาหาพวกเทปคาสเซ็ต หรือไม่ก็หนังสือเก่าๆอะไรเงี้ยฮะ นี่คือของ ปกติ ที่ได้มาประจำเวลามาเที่ยวตลาดนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะได้อะไรบ้างก็ไปดูกันเลยครับ จะเอาติดโตไปวัด
โอ้โห กินข้าวแบบบุฟเฟ่ต์อะ มาจากไหนนี่ สองมกไม่ใช่สองฟ้า ไหนว่าไปหาเทป
ขายช้างด้วย มีช้างด้วย
ไหนช้างช้างอะไร
ฮะ
ช้างอะไรทำไมตัวมันเล็กจัง
อะไรนะ
ทำไมช้างตัวเล็กจัง
ไม่เล็กนะ ใหญ่แล้ว
โอเค
อมตะยอดรักชุดแจ่มเหลือเกิน เคยคิดว่า ฟ้าดินจะ
<laughs> นั่งนานจนร้องเพลงได้แล้วนะ
อันนี้เมื่อก่อนบ้านเรามีเต็มเลยอะ
เอ็มวีเหรอ รุ่นพ่อทางนั้น
มาชา
วิมาชาก็มา
ใช่มาเพราะว่ามาชา
ไม่มาไว
อันเนี้ย พี่ครับนี่เท่าไหร่ฮะ20ครับผม
ทุกคนเคยเห็นไหมคะ มันเป็นสไลด์เอาไว้ทำ present ตอนของคนเมื่อก่อน คนเมื่อก่อน เมื่อก่อนรุ่นพ่อรุ่นแม่เหรอ มันไม่ได้ทำจาก PowerPoint มันจะเป็นอย่างเงี้ย เอารูปถ่ายมาอย่างนี้ แล้วก็ไปฉายไฟ present อาจารย์
หิ้วมาใส่ถุงใหญ่เต็มหมดเลย จะกลับเมืองนอกละ ดูเอาไหม แรกถ้าได้มันอยากได้ไม้ไผ่สองประมาณเอาให้100 กว่าม้วนอ่ะ
อ๋อ
ได้อีกวันหนึ่งวะ
แลกกับไม้ไผ่
แรกเขาจะกลับเขาจะมาเหมือนจะมาให้เราเนี่ยแหละแต่ว่าเขาก็ขอไม้ไผ่ไปช่วย ที่ลึกของอันเป็นกันเนาะ แต่ว่าเราดูแล้วโอ้โหมันเก็บไว้ดีอันนี้มันวิมานสีชมพูอันเนี้ย
จึงเข็นใจ ไม่ไกลชมพู เสรีรักอยู่
วิมานสีชมพูพอกันที
ชื่นชู
อันนี้เป็นต่อไปจะเป็นพอกันที
ใจ
แต่เนี่ย คนมาขอซื้อแต่ว่าเขาเอาไว้ลอง เพราะว่าไปเจอตามบ้านเนี่ยแม่ไปหาซื้อของอ่ะ มันเจอเยอะแยะแต่เทปไม่ดีในนี้เทปดีลองดิลองได้เลย มาทำคอนเทนต์ด้วย
<laughs> ทำคอนเทนต์
ในเป็น ดนตรีม่วนเนี่ย
เฮ้ยโอ๊ย ทำร้ายกันทำไม โอ้โห ไม่ต้องเป็นแบบนี้
เอาไหมเอาไหม
เอาไปทำไม อุ้ย เป็นกระดูกด้วย อุ้ยสเกลเอ้ยสเกลแขนคนจริงเลยน่ะ เอาไว้ซะ ปล่อยให้เขาไปอยู่ที่ของเขาเถอะ
พี่บ้าครับ
เออ
50ครับ
<laughs> ไม่เขาบอกอยู่เนี่ย50
เอาไหมล่ะ
50 เนี่ย50
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
ไม่เอา
ปิดกล้อง
ใช้ได้ครับ เราได้อยู่
เดี๋ยวเราจะซื้ออันนี้ไปถ่าย บันทึกวิดีโอลงในช่องนะ ทุกคน เราจะเปลี่ยนเป็นอันนี้นะ
ใช้ได้อยู่ไหมก่อน
นี่เท่าไหร่พี่
อันนี้200ครับ
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่แบบนั้น
มนต์สิทธิ์ ไส้กรอกอีสาน
นะ มันมีแหงรถ
นางฟ้าที่ถูกลืมเหมือนใจโดนกรีด
ใจแหง
<laughs> ดูหน่อยด้วยค่ะ โอ้โห
ลูกค้าเปิดดูอย่างนี้เลย ก็จะเป็นสมมติบิทเทิลหรือว่าวง alternative อะไรพวกนี้เนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยให้ลูกค้าดู แต่อีกหน่อยไม่เอาละอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเป็นแท็บเล็ตละให้ คนเล่นกล้องเอาไปเถอะพี่ว่านะ พี่บอกนะว่าอันนี้เป็นกระดาษรุ่นเก่าหนังไก่ละเอียด 50 บาท ซื้อไปไม่เสียดายหรอก เพราะว่า รุ่นใหม่มันจะเป็นกระดาษลื่นๆแล้ว อันนี้รุ่นเก่า นี่เป็นกระดาษรุ่นเก่างานค้างลงพิมพ์ สังเกตเรื่องงานใหม่นะจับนี่คือกระดาษใหม่รุ่นใหม่จะพิมพ์นี้นี่คือกระดาษเหมือนนิตยสาร รุ่นเก่าเขาเรียกกระดาษหนังไก่ เมื่อก่อนนะพี่ชอบกระดาษนี้ว่าเวลาเราพับเป็นรอยยับนิดนึงนะเวลาแป๊บมันคือรูปได้ แต่ถ้าเป็นนี้นะยับแล้วเป็นรอยเลย หนังเก่าบอกได้เลยเป็น จะยับยับนี่หนังรุ่นเก่า รุ่นเก่าพี่ก็คือ8-9 ปีจะ10 ปีอย่างต่ำนะไม่ใช่ว่า บางทีมันค้างที่พี่เพราะพี่ไม่ขายแล้วไง นก50 บาทขอ
นี้ดีกว่า
ได้แล้วนะคะ รถลิงของเขา
ยังไม่มีรถมีโปสเตอร์ไปก่อนครับ
<laughs> เดี๋ยวรถตามมาเฮ้ยมีแก้ว เซเว่นเซนมาก่อนขายด้วยอ่ะเนี่ย
ชอบอ่ะเมื่อก่อนอยากได้นะ
อยากได้เหมือนกันมันกินน้ำเปล่าอร่อยมากเลยนะ
แก้วเท่าไหร่ครับ
แก้วอะไรพี่30พี่มันเป็น มันเซเว่นเส้นไม่มีลายนี้เลยพี่
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
2 ใบ 50ได้ไหมครับ
เอาไปพี่
<laughs>
<laughs> อะไรอ่ะ
ก๊อกน้ำกับไม้ นี่นะครับของที่ผมได้มาวันนี้ อันนี้อะไรไม่รู้นะฮะเพลงแจ๊สลุงเขาบอกว่าไว้ฟังตอนกินข้าวเลียวพุทธใจแอนเจ็บแบบเจ็บเบก นี่30 บาท นี้3ม้วน50 20 100พอดี แล้วก็ได้มาอีกก็คือ นี่ก่อนดีกว่า แก้ว Swensen's <laughs> อันนี้ แก้ว Swensen's 2 ใบ 50 บาท เป็นแบบ แก้วที่ตอนไปกิน Swensen's ในร้านก็คืออยากได้กลับบ้านอะแต่ว่า แค่คิดไว้ในใจตลอดแต่วันนี้ได้มาจริงๆแล้ว ก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาได้ไง วางไว้ แล้วก็หนังสือ มี National Geographic 2 เล่ม สารคดี เครื่องบินรบกิฟเพน เจอได้ไงไม่รู้อะอย่างเฟี้ยวเลยเดี๋ยวให้ดูนิดนึง นี่มีตัวต่อด้วยนะแต่ว่าเราไม่แกะหรอก ตัวต่อนี้มันจะต่อยไหม โปสเตอร์ Honda Monkey ฮะ เฟี้ยวไหม มันเป็นรถที่ผมอยากได้นะฮะ อยากเอามาขับ เห็นฝรั่งขับยกล้อคันเล็กๆนี่เท่ดีอะ แล้วก็เห็น พี่เลขับจาก กรุงเทพไปแม่สายอะไร ไม่คิดว่ารถเล็กๆขนาดนี้มันจะทำได้นะครับ แล้วก็มันเรียงแบบว่า layout สวยด้วยอ่ะ ก็เลยจัดมาเลย เดี๋ยวจะลองรวมให้ดู50 บาท เทปละ100 150อันนี้4 เล่ม200 350 2 เล่ม50 400 400พอดี
แก้วอ่ะ
แก้วอีก50 บาท450ครับทุกคนวันนี้หมดไป450ก็เนี่ยฮะตลาดหนองฮ่อ คือมันมีของแบบเยอะแยะมากมายอ่ะ ได้ของที่ไม่ตั้งใจ แบบ ไม่คิดว่ามันจะมีอ่ะแล้วพอไปเจอมันก็ต้องเก็บฮะสนุก ใครมาเชียงใหม่หรือว่าคนเชียงใหม่อ่ะอยากได้ของวินเทจหรือว่าเดินเล่นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ เชิญได้ฮะตลาดหนองฮ่อ ยังไงก็คลิปหน้าจะไปไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับกดติดตามตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหน
ตรงเนี้ยข้างล่างเนี้ยโอเค
เนี่ยเหรอ
วันนี้ก็ไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบาย